เดี๋ยวจะเดินไปดูจุดชมวิวนะครับผาแต้มครับอุทยานแห่งชาติผา ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้นายกอบพาเลาะนะครับพามาหอด ผาแต้มครับอุทยานแห่งชาติผาแต้มจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ อำเภอโขงเจียม ไปเบิ้งว่าผมสิพาขึ้นไปเบิ้งบรรยากาศด้านเทิงนะครับของ อุทยานเป็นจังใดนะครับเดี๋ยวไปเบิ้งกันครับผม
เอาละครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่นายกอล์ฟนะครับขับรถ นะครับผ่านด่านเข้ามาชำระค่าบริการเข้าอุทยานเรียบร้อยเราไปดูว่านายกอล์ฟจะพาพวกเรานะครับไปในจุดหมายใดในตำแหน่งใดในสถานที่แรกในอุทยานนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
ครับท่านผู้ชมครับด้านหลังผมตรงนี้คือนี่เลยหลังจากที่เราเข้ามาจาก ปากทางอุทยานนะครับ มาพอนี่ครับซ้ายมือครับ เขาเฉลียงนะครับผมอ่าเขาเฉลียงเราไปเบิ้งเดี๋ยวผมพาไปเบิ้งว่า สิ่งงดงามขนาดใดครับผมไปเบิ้งกันเลยครับ
เอาละครับท่านผู้ชม ในตอนแรกหลังจากที่เราเข้ามาในอุทยานนะครับเราก็มาเจอ เสาเฉลียงนะครับเป็นประติมากรรมทางธรรมชาตินะครับเกิดจากกระบวนการการผุกร่อนของ หินผานะครับกลายเป็นเสาอย่างนี้นะครับโอ้โหสวยงามทีเดียวครับนายก็พาเรามาดูประติมากรรมอันสวยงามของโลกนะครับ
นี่ครับท่านผู้ชมครับด้านหลังผมนี่คือนะครับเสาเฉลียงครับผม โอ้ สวยงามเลยทีเดียวครับนายกอบพาเลาะมือนี้ พาเที่ยวเมืองอุบลนะครับ อำเภอโขงเจียมแล้วก็ไปหลายๆหม่องใน อำเภอโขงเจียมนะครับ เหมือนเดิมครับเข้าป่าเข้าดงเขาต้องย่างแห้งๆนะครับ อ่า งูเงี้ยวเขียวคอสิได้ยินก็สิ ลบเข้าไปนะครับสิบ่ได้เผชิญหน้ากันเป็นการที่จะบ่ดีนะครับ นี่คือป้ายคำเตือนครับผม ไม่เลียงหินและไม่นำไม้ค้ำหินนะครับ นะสำหรับท่านใดที่เอาไม้ไปค้ำหินเศร้าเห็ดเด้อครับเด้อมัน มัน มันบ่โอเคสำหรับอุทยานนะครับ นะด้วยหลายๆเหตุผลนานาประการ ดีครับผมซึ่งอุทยานก็สิมี นะครับโครงการพัฒนาเส้นทางศึกษาธรรมชาติในพื้นที่ป่าอนุรักษ์นะครับเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคล พระราชพิธีบรมราชาภิเษกนะครับ สำหรับท่านใดที่ขึ้นมาถึงอุทยานก็สิพบป้ายนี้นะครับผมนะฮะ ด้านซ้ายมือของผมเป็นเส้นทางศึกษา อุทยาน นะครับนี่ เอาละครับเดี๋ยวเราไปต่อนะครับด้านบนนะครับ ขึ้นไปอีกนะครับ ไปเบิ่งบรรยากาศของผาแต้มด้านบนว่าสิเป็นจังไดนะครับแล้วท่านที่เดินทางขึ้นมาก็สิมีรถไอติมไว้บริการนะครับไอ้ไส้สุดรอเฮานอนรับหลายตื่นแล้วสั้นนะครับผมเอาติดตามกันไปครับนายกอล์ฟพาเลาะครับผม ใน อี พี นี้ครับผมครับไป เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ พาขึ้นมาฮอด จุดของอุทยานแล้วนะครับนี่ศูนย์บริการอยู่ข้างเทิงนะครับศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งว่าให้ไล่ของผาแต้มอยู่หม่องใดกันนะครับผมพาเลาะมื้อนี้ครับผมไปกันครับ อ่าเมื่อเฮายางขึ้นมานะครับ ทางซ้ายก็จะเป็น พยากรณ์อากาศนะครับมื้อนี้ เมื่อเข้ามาในศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับข้างในก็จะมีแผนที่แล้วก็มีเจ้าหน้าที่อยู่ด้านหลังผมนะครับ นี่ ใช่ละเจ้าหน้าที่เสียไปใช้แล้ว <laughs> นะครับอ้าวเดี๋ยวผมพาติดตามกันไปครับใน อี พี นี้ครับผมนายกอบพาเลาะครับผม ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับ มาถึง ทางขึ้นนะครับจุดชมวิว ภาพเขียนสีนะครับ นี่ครับ จะมีนักท่องเที่ยวย่างขึ้นหลายๆคนนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันข้างหน้าว่าสีสวยงามขนาดไหนครับผมไป ตอนนี้นะครับ แล้วขออนุญาตถอดแว่น แสงจ้ามาก ผมก็เดินขึ้นเขามาเรื่อยๆครับเดินขึ้นมาตอนนี้อยู่ บนสุดของ หน้าผาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเดินไปดูจุดชมวิวนะครับ ว่าข้างหน้ามันจะสวยงามขนาดไหนนะครับ อำเภอโขงเจียมนี้ก็เป็นอำเภอหนึ่งที่สวยงาม แล้วก็ มีแหล่งท่องเที่ยวหลายที่นะครับผมสำหรับท่านที่ ต้องการเดินทางมาเที่ยวก็ นะครับศึกษาข้อมูลได้ในอินเทอร์เน็ต หรือว่าเข้าไปใน กรมอุทยานนะครับก็จะ มี ข้อมูลบอกนะครับเส้นทางแล้วก็การเตรียมตัวในการเดินทางมานะครับเดี๋ยวไปดูกัน ครับผมเอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้มาฮอดแล้วครับผมด้านหลังผมคือผาแต้มนะครับ นายกอบพาเลาะมือนี้ครับผมนักท่องเที่ยวเต็มเลยครับถ่ายรูปกันเพียบเลย นะครับผม นะด้านหลังผมนะครับ เป็นนาผานะครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ้งด้านหน้าชัดๆครับผม ท่านผู้ชมครับข้างหน้าผมนี่คือหน้าผาอันสูงชันครับผม สุดยอดมากครับโอ้ฮ้อนแดด นะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นแม่น้ำแม่น้ำโขง นะครับ ตั้งนั่นนะครับ สวยงามมากเลยครับ หน้าผานี่ ถ้าย้อนอดีตกลับไปนะครับ ท่านได้เบิ่งละครเรื่องหนึ่งเพิ่นสิชื่อว่าเหินฟ้านะครับพอเห็นหน้าผาเราอยากฮ้องเขาว่าเหินฟ้า <laughs> นะครับผม ครับผมท่านผู้ชมครับตอนนี้หลังจากที่ไปรับชมหน้าผาด้านหลังผมนะครับ ก็ จุดต่อไปผมจะพาเดินลงไปดูนะครับ ภาพเขียนสีบนผนังนะครับ อ่าพอเฮายางมาสักหน่อยนะครับ บริเวณใกล้ๆกันก็สิพบทางลงชมภาพเขียนสีนะครับอ่าเดี๋ยวเฮายางไปเบิ่งกันเลย นี่ครับ ระยะทางเดินรอบภาพเขียนสีนะครับ สามจุดสี่ กิโลเมตรนะครับ ถือว่าไกลเติบอยู่ครับต้องฟิตร่างกายมา ให้ดีนะครับ น้ำดื่มก็ต้องเตรียมมาเช่นเคย ครับท่านผู้ชมครับนี่คือทางเดินลงไปนะครับ ชมภาพเขียนสีบนผนังนะครับผนังถ้ำนะครับ ก็จากจุดแรกก็ประมาณจากที่ทางลงมาก็สิอยู่ประมาณสองร้อย สองร้อยสามสิบเมตร นะครับ จะไปเบิ่งกันครับผม โอ้สุดยอดครับด้านบนครับท่านผู้ชมครับมีน้ำย่อยลงมาจากสั้นหินครับน้ำที่อยู่ทึ่งหน้าผาแหละครับ ย่อยลงมา แล้วก็ ชุ่มฉ่ำครับอ่า ครับท่านผู้ชมครับด้านหลังผมคือป้ายนะครับบอก รอยต่อของหินนะครับหินภูพานกับหิน เสาเสาขัวว่าเป็นจังใดนะครับก็สิมี ภาพตัวอย่างให้เบิ่งจังซี่นะครับแล้วก็ตรงหน้าผมนะครับนี่เลยด้านหลัง นี่ครับ เป็นหินสองชนิดที่ต่อกันนะครับ ที่ท่านเห็นอยู่ตรงหน้านี้คือชั้นหน้าผานะครับ ชั้นหินหน้าผา นะครับสูงมาก นี่เราอยู่ข้างใต้นะครับ เอาละครับ มาฮอดแล้วครับท่านผู้ชมครับ มาฮอดจุดภาพเขียนกลุ่มที่หนึ่งนะครับเป็นรูป ปลาขนาดใหญ่เลยครับ ปลาขนาดใหญ่เล็กจำนวนสี่ตัวนะครับภาพช้างหนึ่งเชือก นี่ครับตามนี้เลยครับผม เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งรูปครับว่าเป็นยังไงครับผม นี่ครับ นี่เลย อาจจะมองไม่ออกนะครับ เพราะว่า ก็จะเลือนหายไปตามกาลเวลานะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมซูมออกไปเบิ่งใกล้ๆครับ ประมาณนี้ครับผม ครับท่านผู้ชมครับเมื่อเฮายางมาฮอด ใกล้จะถึงจุดที่เขียนสีจุดที่สองนะครับนะครับจุดที่สองก็จะเป็นนี่ครับหน้าผาชั้นหิน สูงชันมากครับสุดลูกหูลูกตาเลยครับเอาเดี๋ยวผมพาเดินไปดูครับทางอุทยานก็จะเขียน ป้ายบอกด้วยว่าระวังหินร่วงหินหล่นนะครับนี่หินก้อนนี้ผมเชื่อว่าน่าจะร่วง ลงมาจากข้างบนนะครับนะฮะหินก้อนนี้นะครับ ดูครับ สูงมากครับหน้าผา นู่นนะครับ สูงมากครับผม ข้างหน้านี้คือหน้าผานะครับอันสูงชันนะครับ ข้างบนก็คือจุดชมวิวนั่นแหละครับที่มีป้ายผาแต้มนะครับแต่ตอนนี้พวกเราอยู่ข้างล่างนะครับ ไปกันต่อเลยครับ ตอนนี้ก็ย่างมาจนฮอดจุดที่สองนะครับ ของหน้าผาที่ มีภาพเขียนสีที่ใหญ่ขึ้นมาแน่จักหน่อยนะครับ แล้วก็ เป็นลวดลายเห็นชัดเจนนะครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันว่าสวยงามขนาดใดพี่น้องไปเบิ่งเลยครับ มาฮอดจุดที่สองครับกลุ่มที่สองนะครับ ทางอุทยานได้บอกว่าภาพสร้างภาพเต่าภาพรอยฝ่ามือปลาบึกปลากระเบนน้ำจืดเครื่องมือหาปลาของชาวอีสานนะครับ อ่า นี่ครับตามนี้เลยครับเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งว่า มันสิคือ ในภาพอีหลีบ่ครับไปเบิ่งกันครับผม เป็นไงครับท่านผู้ชมครับนี่ครับด้านหลังผมโอ้สวยงามเลยทีเดียวเลยครับ นี่คือผาแต้มนะครับ สมซื่อสมคำลำลือนะครับผมกับพึ่งทัศน์ได้เคยมาเนี่ยครับเกิดเป็นคนมานะครับ ตรงนี้เลยครับ ใน อี พี หน้านะครับติดตามว่านายกอบสิพาไปไซไปเที่ยวไซนะครับนายกอบพาเลาะนะครับกับช่อง YouTube ของผมที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะครับผมนะครับ มื้อนี้ผมบ่สามารถที่จะเดินทางไป ครบทุกจุดได้เพราะว่าการเตรียมตัวบ่ค่อยพร้อมปานใดนะครับต้องขออภัยท่านผู้ชมมื้อนี้ลาไปก่อนครับฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับผมนะครับ สวัสดีครับ